พ่อเสียชีวิต แต่ย่าไม่ยอมแบ่งมรดกต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าพ่อของเราเสียชีวิต แต่ย่าไม่ยอมแบ่งมรดก บอกว่าไอ้ทรัพย์มรดกตรงเนี้ยย่าเป็นคนให้พ่อ หรือเราเป็นแค่หลานไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกตรงเนี้ย เราต้องทำยังไง อันนี้ผมตอบก่อนเลย ถ้าเกิดว่าย่าเคยโอนทรัพย์สินให้พ่อไม่ว่าจะเป็นที่ดินเงินสดหรือว่ารถแบบเนี้ยก็จะกลายเป็นของพ่อแล้ว ถ้ามีการโอนถูกต้องตามกฎหมาย เพราะว่าทรัพย์มรดกแท้จริงแล้วก็คือทรัพย์สินที่พ่อมีก่อนเสียชีวิต ย่าจะมาอ้างว่าอันนี้เคยเป็นของย่ามาก่อนไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นของพ่อแล้ว แล้วอีกอย่างถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกแท้ๆของพ่อ เราก็มีสิทธิ์ได้รับมรดกของพ่ออยู่ดี เพราะว่าเราเป็นทายาทลำดับที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าย่ายังมีชีวิตอยู่ และเราก็เป็นลูกของพ่อที่เป็นทายาทลำดับที่หนึ่งก็เท่าว่าเรากับย่ามีสิทธิ์ในการรับมรดกของพ่อเท่าๆกัน อย่างเช่น พ่อมีมรดกมูลค่า1 ล้าน เราก็จะได้500,000และย่าก็จะได้500,000เท่าๆกัน ดังนั้นในกรณีนี้เรามีสิทธิ์ในการรับมรดก ถ้าย่าไม่แบ่งมรดก เราก็สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีให้แบ่งมรดกได้ แล้วถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมรดกสามารถทักมาปรึกษา หรือจะจองคิวเพื่อโทรปรึกษาก็ได้